สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาชีวะอัปเดต
อาชีวะอัปเดต
สวัสดีครับ ถามครับ
สวัสดีค่ะ พีมค่ะ
ครับผม อาชีวะอัปเดตของเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ในปีใหม่ 2568 นี้นะครับ
ค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาปีใหม่ที่ผ่านมามีข่าวอะไรที่น่าสนใจน่าอัปเดตในวงการอาชีวะบ้างมาติดตามกันเลยครับ
ค่ะ ไปกันที่ข่าวแรกเลยค่ะ กับ 12 ทีมอาชีวะไทยนะคะ กวาดรางวัลรอบชิงชนะเลิศป่อเต่าคัพครั้งที่ 4 ณ เมืองหนานหนิงประเทศจีนค่ะ โดยประธานในพิธีนะคะ ก็คือนางทิติมาโลดวัชราภิบาลค่ะ ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาสมรรถนะครูและบุคลากรอาชีวศึกษาเป็นประธานในพิธีการประกวดนวัตกรรมและการทำสื่อออนไลน์สู่ตลาดจีนสำหรับนักศึกษาระดับอาชีวศึกษาค่ะ ครั้งที่ 4 ประจำปีพุทธศักราช 2567 ค่ะ ณ วิทยาลัยเทคโนโลยีอาชีวศึกษาเศรษฐศาสตร์และการค้ากวางสี ณ เมืองหนานหนิง มณฑลกวางสี สาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะ ซึ่งในการประกวดครั้งนี้นะคะ ก็เป็นการร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาค่ะ ร่วมกับคณะกรรมการขับเคลื่อนการสอนอาชีวศึกษาพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์แห่งชาติ ประเทศจีน ศูนย์สภาพัฒนาโครงการอีคอมเมิร์ซวอลเล่ 1แถบ 1 เส้นทาง สถาบันขงจื่อมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และบริษัทปักกิ่งป๋อเต่า เทคโนโลยีสารสนเทศอนาคตจำกัดค่ะ ซึ่งวัตถุประสงค์ของการแข่งขันนี้นะคะ ก็คือเพื่อที่จะยกระดับทักษะในการสื่อสารค่ะ และการใช้งานเทคโนโลยีดิจิทัลในธุรกิจค่ะ โดยโครงการป๋อเต่าคัพนี้นะคะ ก็นับเป็นหนึ่งความสำเร็จนะคะ ที่สำคัญในการส่งเสริมการเรียนรู้พัฒนาทักษะที่จำเป็นสำหรับยุคดิจิทัลค่ะ โดยนักเรียนนักศึกษานะคะ ก็ยังได้นำความรู้ความสามารถนะคะ มาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาสื่อการตลาดออนไลน์ และก็สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังช่วยส่งเสริมทักษะทางวิชาชีพนะคะ เปิดโลกทัศน์ค่ะ ให้กับนักศึกษาในการเรียนรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมจากเพื่อนต่างประเทศอีกด้วยค่ะ การประกวดครั้งนี้นะคะ ยังเป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้นักศึกษานะคะ ได้สามารถสร้างรายได้จากทักษะที่เรียนรู้ในการแข่งขันด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดขายสินค้านะคะ ซึ่งจะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับความรู้และทักษะในยุคดิจิทัลได้อีกด้วยค่ะ ซึ่ง ทางเรานะคะก็ขอแสดงความยินดีนะคะ จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาทั้ง 12 สถานศึกษานะคะ ทั้งไม่ว่าจะเป็นภาครัฐแล้วก็เอกชนค่ะ
เอกชน
ที่ผ่านการคัดเลือกเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในการแข่งขันครั้งนี้ค่ะ ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้นะคะ ก็ได้แข่งขันไปเมื่อวันที่ 29 ธันวาคมค่ะ 2567 ที่ผ่านมาค่ะ เราก็ได้ ผู้ชนะแล้วนะคะ
ผู้ชนะ ครับ
รางวัลที่1เนี่ยก็คือจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาธนบุรีค่ะ โดยคว้ารางวัลร่วมกับ 3 ทีมจากประเทศจีนค่ะ รางวัลที่2นะคะจากวิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพค่ะ แล้วก็วิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจค่ะ ส่วนรางวัลที่3นะคะก็จะมีหลายวิทยาลัยหน่อยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีค่ะ วิทยาลัยฐานเทคโนโลยี วิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพค่ะ วิทยาลัยเทคนิคเดชอุดม และวิทยาลัยเทคโนโลยีจรัญสนิทวงศ์ค่ะ
อืมครับเรียกได้ว่าการทำสื่อออนไลน์ในปัจจุบันนี้มันก็มีความสำคัญอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ เด็กอาชีวะเราก็ยังไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยของเราอีกด้วยนั่นเอง
ใช่ค่ะพี่ไทม์
อา ครับผม ครับผม ต่อจากข่าวเมื่อกี้นี้ที่เราพูดถึง ทีมอาชีวะไทยที่ไปแข่งได้รับรางวัลชนะเลิศจากที่จีนมานักศึกษาไทยเอง นักศึกษาอาชีวะเองเราก็ได้ไปฝึกงานทางด้านเมคคาทรอนิกส์ที่ประเทศจีนด้วยนั่นเองนะครับน้องพิม
ค่ะ
ซึ่ง การฝึกงานในครั้งนี้เนี่ยเป็นการฝึกงานทางด้านเมคคาทรอนิกส์แล้วก็หุ่นยนต์ในจีน จะเป็นการ ใช้คำว่ากรุยทางสู่อาชีพในอุตสาหกรรมระดับโลกนะเมื่อช่วง 2 มกราคมที่ผ่านมา สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาของเราเนี่ยได้ทำความร่วมมือกับวิทยาลัยอาชีวะและเทคนิคหลิวโจวของจีนกับวิทยาลัยเทคนิคของไทย 5 แห่งด้วยกัน ซึ่ง 5 แห่งนี้ก็จะมี วิทยาลัยเทคนิคพิบูลมังสาหาร วิทยาลัยเทคนิคระยอง วิทยาลัยเทคนิคนครสวรรค์ วิทยาลัยเทคนิค เขมราช แล้วก็วิทยาลัยการอาชีพกบินทร์บุรี ซึ่งที่ 5 วิทยาลัยนี้เนี่ยนะครับก็จะได้ส่งน้องๆนักเรียนนักศึกษารวมกันทั้งสิ้น 85 คนไปฝึกงานทางด้านเมคคาทรอนิกส์แล้วก็ฝึกภาษาจีนในประเทศจีนด้วย เป็นการเข้าฝึกที่บริษัทจูไห่ Founder Print Circuit Board Development จำกัด หรือที่เราเรียกกันว่า Founder PCB นะในของประเทศจีนนะครับ ซึ่งการไปฝึกงานที่นี่เนี่ยนอกจากที่น้องๆจะได้ไปฝึกงานแล้ว ยังได้มีโอกาสในการเข้าทำงานในฐานการผลิตของ Founder PCB อีกด้วยนะครับ นายสง่าแต่เชื้อสายผู้ รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้เดินทางไปส่งคณะนักเรียนนักศึกษาชาวไทยที่เข้าร่วมโครงการในเขตปกครองตนเองกวางซีจวงใช่ไหมเอ่ย
กว่างซีจ้วงค่ะของจีนค่ะ
กวางซีจ้วงโอเคซึ่งโครงการนี้เนี่ยก็จะช่วยให้เด็กไทยได้เล่าเรียนแล้วก็ฝึกงานในจีนยังเป็นการเปิดมุมมองเปิดประสบการณ์มีโอกาส ในการทำงานที่ดีในประเทศจีนอีกด้วยซึ่งประเทศจีนเองเนี่ยนอกจากที่จะมาทำความร่วมมือกับประเทศไทยแล้วก็ยังได้ทำความร่วมมือกับอาเซียนได้ เปลี่ยนแปลงชีวิตของคนรุ่นใหม่ในอาเซียนอย่างเช่น น้องที่ชื่ออินทิราพันวิไล ชื่อจีนของน้องชื่อว่าอะไรนะ
หลี่เฟิ่งหวงค่ะ
เป็นบัณฑิตของวิทยาลัยอาชีวะและเทคนิคหลิวโจวได้เข้าทำงานที่บริษัทเซินหนานเซอร์กิตจำกัดในประเทศไทยของเรานั่นเอง ซึ่งถือว่าเป็นบทพิสูจน์ความสำเร็จของการทำความร่วมมือระหว่างจีนแล้วก็อาเซียนนั่นเองครับ แน่นอนว่าน้องๆที่ไปฝึกงานทั้ง 85 คนก็จะได้รับโอกาสแล้วก็ประสบการณ์ที่ดีจากการที่จะไปฝึกงานแล้วก็ยังได้มีโอกาสในการที่จะทำงานกับบริษัทระดับโลกอีกด้วย
ค่ะ
นั่นเองครับผม
ค่ะไปต่อกันที่ข่าวที่3เลยค่ะคู่สุโขทัยนะคะผุดนวัตกรรมเปิดตัวหัวรถไถไฟฟ้าประหยัดกว่าถึง10เท่าค่ะวิทยาลัยการอาชีพศรีสัชนาลัยนะคะจังหวัดสุโขทัย อาจารย์แล้วก็ลูกศิษย์นะคะได้ร่วมกันพัฒนาสิ่งประดิษฐ์ค่ะหัวรถไถไฟฟ้านวัตกรรมรักโลกไร้มลพิษเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะแถมยังช่วยเกษตรกรนะคะลดค่าใช้จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะมาเป็นพลังงานไฟฟ้าประหยัดกว่าถึง10เท่าค่ะแค่ชาร์จไฟบ้านนะคะครั้งเดียวเนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานได้ตลอดทั้งวันค่ะ อาจารย์ไพรัชสำลีนะคะหัวหน้างานวิจัยพัฒนานวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์วิทยาลัยการอาชีพศรีสัชนาลัยค่ะได้คิดค้นนะคะประดิษฐ์และพัฒนาหัวรถไถไฟฟ้าค่ะ จนสำเร็จแล้วก็ใช้งานได้จริง
ซึ่งหัวรถไถเนี่ยมันก็มีข้อดี
ค่ะไม่ว่าจะเป็นนะคะลดมลพิษทางเสียงทางอากาศค่ะไร้ควันดำที่สำคัญนะคะประหยัดกว่าใช้น้ำมันถึง10เท่าค่ะราคาเครื่องก็ถูกกว่าอีกด้วยค่ะสำหรับการใช้หัวรถไถไฟฟ้านะคะก็จะใช้เวลาชาร์จประมาณ3ชั่วโมงค่ะ ซึ่งจะระบายความร้อนด้วยอากาศนะคะมีระบบไฟส่องสว่างค่ะแล้วก็มีสวิตช์หยุดฉุกเฉินสามารถที่จะใช้สูบน้ำนะคะ แล้วก็เปลี่ยนใส่แทนหัวรถไถรถอีแตนได้ค่ะเพราะว่าตำแหน่งน็อตนะคะตรงกัน เพราะว่าตำแหน่งน็อตนะคะตรงกันเท่ากับหัวรถไถทั่วไปเลยค่ะ
เหมือนที่น้องพิมพ์ได้บอกไปว่ารถไถนี้เนี่ยชาร์จ 3 ชั่วโมง แต่ว่าสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องถึง 15 ชั่วโมงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่ทาม
แล้วก็ที่บอกว่าราคาเครื่องถูกกว่าก็คือ ถ้าเป็นรถไถทั่วๆไปเนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ 40,000 กว่าบาท แต่ว่าพอเป็นรถไถไฟฟ้าเนี่ยราคาจะอยู่ที่แค่ 35,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่จะเอามาช่วยเกษตรกรไทยให้สามารถที่จะพัฒนาหรือว่าทำการเกษตรในยุคดิจิทัลนี้ได้อย่างดีเยี่ยมอีกอย่างหนึ่งนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะแถมยังรักโลกอีกด้วยค่ะ
ครับผมมาที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ อาชีวะขนส่งอาสาช่วยประชาชนมอบของขวัญปีใหม่ 2568 ให้บริการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์ฟรี ในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานี้นะครับ กระทรวงศึกษาธิการโดยสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้ร่วมกับกระทรวงคมนาคม โดยกรมการขนส่งทางบก แล้วก็เครือข่ายภาคเอกชนที่เป็นพันธมิตรร่วมกับพวกเรานะครับ ได้เปิดกิจกรรมอาชีวะขนส่งอาสาช่วยประชาชน เทศกาลปีใหม่ 2568 ที่ผ่านมา ซึ่งในประเทศไทยเราเนี่ย 77 จังหวัดก็ได้เปิดกันทั้งหมด 150 จุดทั่วประเทศ ให้บริการ กับประชาชนที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนา แล้วก็เดินทางกลับเข้ามาทำงานในกรุงเทพในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานั่นเองครับ
ค่ะ
ซึ่งอาชีวะของเราเนี่ยก็ภายในศูนย์เองก็ยังให้บริการตรวจเช็คสภาพความพร้อมของรถยนต์ รวมทั้งรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่ารถ EV ด้วย แล้วก็รถจักรยานยนต์ รวมถึงการซ่อมบำรุง การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง การให้บริการพักผ่อน ซึ่งบริการต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็เป็นการให้บริการฟรีกับประชาชนที่เดินทางบนท้องถนนอีกด้วยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีการให้บริการนอกพื้นที่กรณีที่เกิด
เหตุฉุกเฉินค่ะ
เหตุฉุกเฉิน ซึ่งระยะในการให้บริการก็คือไม่เกิน 5 กิโลเมตรในรัศมีของ ศูนย์นั้นๆที่ตั้งอยู่นะครับ
ค่ะ
ซึ่งกิจกรรมต่างๆเหล่านี้เนี่ยอาชีวะก็ได้ทำต่อเนื่องกันมาทุกๆปี แล้วก็จะยังทำต่อไปเพื่อที่จะบริการประชาชน แล้วก็เป็นการ ช่วยเหลือสังคม โดยการฝึกให้น้องๆนักเรียนนักศึกษาได้มีการพัฒนาทักษะทางด้านวิชาชีพ รวมทั้งยังฝึกการเป็นจิตอาสาให้กับ สังคมอีกด้วยนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็มาถึงกันข่าวสุดท้ายแล้วค่ะพี่ไทม์เทคนิคระยองนะคะติวเข้มครูและบุคลากรค่ะให้มีความรู้ความเข้าใจรักษาวินัยนะคะไม่ให้กระทำผิดกฎสร้างมาตรฐานการปฏิบัติงานอย่างถูกต้องค่ะเมื่อวันที่2มกราคมที่ผ่านมานะคะที่วิทยาลัยเทคนิคระยองเนี่ยโดยผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคระยองนะคะนายกิติพงศ์อุตตมะเวทินค่ะเป็นประธานในการเปิดอบรมครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะภายใต้โครงการ
ครับ
พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาอบรมด้านวินัยและการรักษาวินัยประจำปีงบประมาณ 2568 ค่ะโดยมีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะคะมาบรรยายให้ความรู้เรื่องพรบระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาค่ะวินัยและการรักษาวินัยข้อปฏิบัติข้อห้ามในการรักษาวินัยค่ะรวมไปถึงลักษณะการกระทำผิดวินัยนะคะการดำเนินการทางวินัยโทษทางวินัยค่ะโดยวัตถุประสงค์ของโครงการนี้นะคะก็เพื่อที่จะพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะให้มีความรู้ความเข้าใจค่ะในการรักษาวินัยอย่างถูกต้องและป้องกันควบคุมกำกับดูแลปฏิบัติราชการนะคะไม่ให้กระทำผิดวินัยค่ะอีกทั้งยังเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็ประสิทธิผลในการปฏิบัติราชการอีกด้วยค่ะแล้วก็ยังสร้างมาตรฐานการปฏิบัติงานให้ถูกต้องนะคะตามกฎหมายและระเบียบของทางราชการค่ะ ซึ่งผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคระยองนะคะ ก็ยังได้บอกอีกว่าการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยให้มีความพร้อมทางด้านการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพค่ะจำเป็นที่จะต้องพัฒนานะคะ ให้มีความรู้ความสามารถในด้านวิชาชีพด้านต่างๆนะคะ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะ และที่สำคัญนะคะ จะต้องมีจรรยาบรรณคุณธรรมจริยธรรม และมีความเข้าใจในเรื่องของวินัย แล้วก็การรักษาวินัยที่ถูกต้องอีกด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะการอบรมเนี่ยก็ยังสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ไปปรับใช้ในการปฏิบัติงานได้อย่างเหมาะสม แล้วก็มีประสิทธิภาพนะคะ ซึ่งอาจจะช่วยให้การขับเคลื่อนองค์กรนะคะ สู่ความเป็นเลิศในด้านต่างๆ อีกด้วยค่ะ
ครับผมเรียกได้ว่าการอบรมในครั้งนี้เนี่ยก็จะได้ทำให้ข้าราชการแล้วก็บุคลากรทางการศึกษาเองเนี่ยได้ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็สามารถที่จะไม่ทำผิดกฎระเบียบหรือว่าข้อบังคับของ การปฏิบัติราชการอีกด้วยนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะพี่ทาม
ครับผมและทั้งหมดนี้นะครับก็คือข่าวอาชีวะที่เรามาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมกันในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ